ขอต้อนรับท่านผู้ปกครองทุกท่าน เข้าสู่รั้วโรงเรียนโสภณศิริราษฎร์ สถาบันแห่งความภาคภูมิใจในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี ซึ่งตั้งอยู่ณเลขที่ 115 หมู่ 5 ตำบลวัดเพลง อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี โดยโรงเรียนของเราเป็นสถานศึกษามัธยมศึกษาขนาดกลาง ที่เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 เอกลักษณ์อันโดดเด่นของสถานศึกษาแห่งนี้ ปรากฏผ่านตราสัญลักษณ์โรงเรียน ที่มีโครงสร้างคล้ายดอกบัวตูม สะท้อนถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทย ตรงกลางบรรจุอักษรย่อสพที่ออกแบบด้วยลวดลายวิจิตรบรรจง ยอดสุดประดับด้วยรูปดอกบัวตูม อันเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญาและความเจริญงอกงาม บริเวณก้านดอกขนาบข้างด้วยสัญลักษณ์กุญแจซอน สื่อถึงความสุนทรีและดนตรี รองรับฐานด้วยลวดลายไทยตัดเส้นสีแดง และปิดท้ายด้านล่างด้วยแถบแพรโค้งสีม่วง ระบุชื่อเต็มโรงเรียนโสภณศิริราษฎร์ไว้อย่างสง่างาม ภายใต้สีประจำโรงเรียนคือสีม่วงขาว เรายึดมั่นในคำขวัญ เรียนดีมีวินัย ตั้งใจทำงาน และอัตลักษณ์ที่มุ่งเน้นการสืบสานความเป็นไทย ตั้งใจทำงาน เพื่อขับเคลื่อนวิสัยทัศน์การเป็นโรงเรียนดีใกล้บ้าน โรงเรียนโสภณศิริราษฎร์ดำเนินงานตามพันธกิจ ที่มุ่งมั่นพัฒนาประสิทธิภาพการบริหาร และการจัดการศึกษาด้วยระบบคุณภาพตามหลักธรรมาภิบาล พัฒนาหลักสูตรและการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นผู้ประพฤติดี มีความรู้ เป็นพลโลกบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่ไปกับการพัฒนาครูและบุคลากรสู่มาตรฐานสากล ตลอดจนการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ในปีการศึกษาปัจจุบัน เรามีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 480 คน แบ่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 258 คน และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 222 คน ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา โดยบุคลากรรวมทั้งสิ้น 39 คน ประกอบด้วยผู้บริหาร 2 คน ข้าราชการครู 26 คน ครูอัตราจ้าง 4 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 2 คน รวมถึงแม่บ้านและนักการภารโรงอีก 5 คน โดยการบริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ของท่านผู้อำนวยการคนปัจจุบัน คือนางปิยนุชโรจนกุล และท่านรองผู้อำนวยการนายธนวันเข็มทอง ในช่วงปีที่ผ่านมานับเป็นปีแห่งความสำเร็จที่โรงเรียนของเราได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ซึ่งเป็นเครื่องการันตีคุณภาพรอบด้าน ได้แก่ ได้รับคัดเลือกเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐโอเบกสเปเชียลระดับ 3 ดาว ด้านคุณธรรมจริยธรรม ได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ปีงบประมาณ 2567 ระดับผ่านดีเยี่ยม รางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะมวยไทย ประเภทการร่ายรำไหว้ครูมวยไทย ชิงถ้วยพระราชทาน ครั้งที่ 3 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา รางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะประเภทคีตะมวยไทย ชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 3 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา รางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะประเภทคีตะมวยไทย ชิงถ้วยพระราชทานพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการยกย่องเป็นโรงเรียนส่งเสริมความปลอดภัย Safety Promotion School ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรี ได้รับรางวัลการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาระดับดีเด่น จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดการปฏิบัติที่เป็นเลิศเรื่อง พัฒนาศักยภาพนักเรียนเรียนรวมด้วยนวัตกรรม S Action Model เพื่อส่งเสริมคุณภาพผู้เรียนและทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมแข่งขันสะพานนักคิดพิชิตน้ำหนัก ค่ายวิศวะโยธา มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเหรียญทอง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาคอมพิวเตอร์ งานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันคัดลายมือระดับชั้นม.ต้นและม.ปลาย เข้าร่วมกิจกรรมประกวดวงดนตรีณวัดโขลง ตำบลคูบัว นอกจากความสำเร็จเหล่านี้ โรงเรียนโสภณศิริราษฎร์ พร้อมด้วยองค์กรเครือข่าย ยังคงมุ่งมั่นจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เติบโตและก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเต็มตามศักยภาพอีกมากมาย ขอให้ท่านผู้ปกครองมั่นใจได้ว่า ภายใต้รั้วโรงเรียนโสภณศิริราษฎร์แห่งนี้ เราไม่เพียงแต่มุ่งเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการ แต่เรายังให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่นักเรียนทุกคนเสมือนลูกหลาน ด้วยสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อบ่มเพาะให้พวกเขาเติบโตเป็นคนเก่ง เป็นคนดีและมีความสุข ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองที่มอบไว้วางใจ ให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอนาคตที่สดใสของบุตรหลานท่านค่ะ